60, 50, 40, 30, retard.
ก่อนไปชมคลิปฝากกดติดตามช่องSanomTerให้ด้วยนะครับ และไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องSanomTer ตอนนี้เราอยู่ใน Real Flight Simulator นะครับ หรือ RFS นั่นแหละ มีหลายคนที่ยัง Take Off ไม่เป็นนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะสอนคนที่อยากเล่นเครื่องบินไทยนะครับ ก็คือนี่ครับกดค้นหารูปแว่นขยายครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ไทยนำหน้าครับ ตอนนี้ผมใช้เครื่องบิน Air Asia นะครับ ผมจะบินจากแบงคอกไป ที่ไหนก็ไม่รู้ ผมจะ take off ให้ดูนะครับทำตามเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นเพิ่งซื้อมาเล่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รันเวย์แล้วนะครับ ทุกคนเห็นคำว่า flap ไหมครับเนี่ยตรงนี้ ให้เลื่อนมาที่2ครับ กดค้างแล้วเลื่อนมาที่2แล้วเห็นคำว่า brake parking ไหมครับ ให้กดค้างที่ brake parking ครับ แล้วเลื่อนมาที่2แล้วทำการกดปิดนะครับ เพราะเรา ตอนนี้เราเบรกอยู่เราเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้ ค่อยๆเร่งคันเร่งครับ ให้ทุกคนสังเกตจอนะครับไอ้ที่เขียวๆข้างหน้าเราเนี่ย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นความเร็วนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นความสูง ให้ไปถึง150แบบมันจะมีคำว่า VR นะครับ ถึง VR เราต้องยกลำขึ้นนะครับ ดูนะครับ นี่ถึง VR แล้วเรายกลำขึ้น นี่ไงมันจะขึ้นให้นะครับ ทุกคนครับผมก็จะมาสอนปรับจอยนะครับ แบบเหมือนผมนะกดไปที่ตั้งค่าเลยนะครับ ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ที่ฟันเฟืองถึงอันนี้แล้วให้มองอันที่2นะครับ อันบนก็จะเป็นแบบใช้การขยับมือถือครับ เพื่อเลี้ยวเพื่ออะไรนะครับ ให้ทุกคนไปติ๊กอัน2นะครับ ถ้าอยากเหมือนผมนะครับ ถ้าถนัดแบบผมนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่500 เมตร ไปถึง 3,000 นะครับ ค่อยเปิด autopilot นะครับ ให้มันถึงประมาณ 3,000 นะครับ ย้ำอีกที ให้ทุกคนไปดูที่ซ้ายนะครับ A แล้วก็ทับ P กดเข้าไปครับ แล้วก็กดคำว่า NAV คือเปิด Autopilot นะครับ เห็นไหมกดแล้ว โอเค ทีนี้เราก็แค่รอให้มันถึง ที่ landing นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไป landing ให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับทุกคนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสอน landing นะครับสำหรับคนที่อยาก landing เลยก็กดตรง stop ขีด2ขีดนะแล้วก็กดที่ short landing นะครับ landing อันที่1ก็จะคือการพาตัวเครื่องบินมาที่รันเวย์จะไกลกว่า short landing นะครับ ผมต้องเร็วนิดนึงนะครับ กดแฟลชไปที่3ครับ กดเกียร์เกียร์นี่คือ ล้อนะครับ แล้วก็กด spoiler arm นะครับ ไปที่ A นะครับ ลดเครื่องยนต์เหลือ50ครับ แล้วก็ นี่ครับ ตั้งตรงกลางครับ เขียวๆตรงกลางเห็นมันทุกคนตั้งให้มันตรงรันเวย์นะครับ ค่อยไปช้าๆครับ ตั้งให้ตรงนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดจากรันเวย์ครับ แล้วเราก็จะ ตายนะครับ โอเคครับ ตั้งให้ตรง เบรกก็จะเป็นเบรก max นะครับ ถึงพื้นแล้วก็ต้องกดเบรก max แล้วก็เปลี่ยน flap ไปที่ full นะครับ แล้วใกล้ถึงแล้วนะครับ ให้เลื่อนคันเร่งไปที่ศูนย์เลยนะครับ ลิงดีๆนะครับ ผมต้องใช้สมาธินิดนึง ต้องใช้สมาธิกันนะครับทุกคน การ landing เนี่ย น่าจะตรงมั้งเนี่ย โอเคครับ ถึงแล้ว พอถึงแล้วให้ทุกคนนะครับ ตามนะครับ แล้วก็กดเบรก max นะครับ เพื่อเบรกนะครับ ถ้าเราไปเบรก2เหมือนต้นคลิปอ่ะ มันจะไม่หยุดให้นะครับ มันจะเตลิดไปนู่นเลยนะครับ แล้วผู้โดยสารแล้วก็โอ้โห ไม่เหลือครับ นี่ครับ หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการ landing ที่ง่ายนะครับ แต่ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ ผมแนะนำให้เล่นมุมกล้องไหนก็ได้ครับ แต่ที่ผมแนะนำที่สุดคือมุมกล้องนี้ แล้วก็มุมกล้องอันนี้นะครับ แล้วผมก็จะพาไปดู replay กันเลยว่าผม landing ได้ตรงได้ดีไหมนะครับสำหรับการดู replay นะครับ กดที่stop ครับ กดที่ออกครับตรงเนี้ย edit อะไรสักอย่าง แล้วกดที่โอเคแป๊บนึง นี่ครับคือ replay ของเรากดไปที่ replay ครับ ขวาล่างนะครับ นี่ follow เลื่อนได้นะครับ ผมจะกอไปตรงลงกันเลย เนี่ยจังหวะนี้ผมดับเครื่องลงแล้วนะครับ นี่เปิดล้อกำลังลงเลย มาแล้วถึงแล้ว ปึ๊บ นี่จังหวะนี้ผมก็แตะเบรกครับ แล้วก็เลื่อนแฟลชไปที่ full โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับ แรกๆผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ เล่นเครื่องไม่ไปอะไรเงี้ย